สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูดาวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นวินาที นาที และชั่วโมงค่ะ มาดูอันดับแรกนะคะ การบอกเวลา การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีเราจะใช้มหัพภาคนะคะ ที่เป็นจุดหรือว่าทวิภาค เช่นตัวอย่าง 13 นาฬิกา 50 นาทีตรงนี้นะคะ เราก็จะเขียน 13.50 น. หรือ 13 แล้วก็เครื่องหมายทวิภาคนะคะ 50 น. จุด โอเค ต่อไปนะคะ การบอกระยะเวลาหมายถึงช่วงเวลาที่ต่อเนื่องจากเวลาหนึ่งถึงอีกเวลาหนึ่ง เครื่องหมายวรรคตอนนะคะที่ใช้เราจะใช้เป็นเครื่องหมายทวิภาค มาดูนะคะตัวอย่างการคั่นระหว่างนาทีกับวินาที เช่น 1 แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายทวิภาค 15 ตรงนี้นะคะเราจะอ่านว่า 1 นาที 15 วินาที ต่อไปค่ะ ถ้าใช้ ในการคั่นเป็นชั่วโมง นาที กับวินาทีนะคะ ดังตัวอย่างเช่น 6 แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายทวิภาค 37 คั่นด้วยเครื่องหมายทวิภาค 23 ตรงนี้นะคะ เราจะอ่านโดยรวมทั้งหมดคือ 6 ชั่วโมง 37 นาที 23 วินาทีค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างแสดงระยะเวลาในการเล่นวิดีทัศน์ค่ะ 20 แล้วก็มีเครื่องหมายทวิภาคและ 28 ตรงนี้นะคะ เราจะอ่านว่า 20 นาที 28 วินาทีค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการแสดงระยะเวลาในการวิ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นการแสดงระยะเวลาที่เป็นชั่วโมง นาที แล้วก็วินาที จากตัวอย่างนะคะ เราจะอ่านว่า 2 ชั่วโมง 2 นาที 57 วินาทีค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูนะคะ การบอกระยะเวลาเป็นนาที วินาที มาดูว่า อะไรคือเข็มสั้น เข็มยาว และ และการดูว่าเข็มสั้นตรงเนี้ย เป็นบอกระยะเวลาของนาทีหรือวินาที เด็กๆดูจากรูปภาพค่ะ ตรงนี้เป็นรูปนาฬิกานะคะ เข็มสั้นที่ชี้ระหว่างเลข 7 และเลข 8 ตรงนี้ จะเป็นเข็มที่บอกชั่วโมง ส่วนเข็มยาวนะคะ ที่ชี้เลข 6 จะเป็นเข็มที่บอกนาที และเข็มที่ยาวที่สุด ที่ชี้ตรงเลข 12 สีชมพูเนี่ยนะคะ จะเป็นเข็มที่บอก วินาที ซึ่งดูจากรูปภาพแล้วเราจะอ่านว่า 7:30 นาที ต่อไปเมื่อเวลาผ่านไป 30 วินาที เด็กๆสังเกตนะคะว่าเข็มสีชมพูเข็มที่ยาวที่สุดมีการ หมุนนะคะ หมุนไปตามเข็มนาฬิกา 30 วินาทีจาก เลข 12 มายังเลข 6 ตรงนี้คือ 30 วินาที เราจะอ่านว่า 7:30 นาที 30 วินาทีค่ะ ต่อไปเมื่อเวลาผ่านไป 60 วินาที เด็กๆดูนะคะ ดูจากรูปภาพ ผ่านไป 60 วินาที เข็มวินาทีจะเดินครบ 1 รอบแล้วมาอยู่ที่เดิมตรงเลข 12 ตรงนี้หมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไป 60 วินาที หมายความว่า ผ่านไปครบ 1 นาทีค่ะ เราจะอ่านเวลาเป็น 7:31 นาที ต่อไปมาดูตัวอย่างค่ะเด็กๆ ตัวอย่างในการคิดนาทีให้เป็นวินาทีนะคะ 4 นาทีคิดเป็นกี่วินาที จากที่เราได้ เรียนรู้เมื่อกี้นะคะ จาก รูปภาพจากนาฬิกา เราจะเห็นว่า 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที ทีนี้จากโจทย์เขาให้มา 4 นาที เด็กๆก็มาแบ่งนะคะ แบ่งเป็น 4 ช่วง ช่วงละ 1 นาที ก็จะได้ 60 ทั้งหมด 4 ตัวเลข เราก็ นำ 60 มาบวกกัน 4 ครั้งได้เท่ากับ 240 วินาที หรือเด็กๆจะนำไปคูณก็ได้ค่ะ นำ 60 นะคะ คูณด้วย 4 เท่ากับ 240 วินาทีค่ะ ต่อไปดูตัวอย่างที่ 2 เวลา 2 นาที 30 วินาที คิดเป็นกี่วินาที เราก็แบ่งเลยค่ะ 2 นาทีนะคะ แบ่งเป็น 2 ช่วง และอีก 30 วินาทีเอาไว้ในช่วงสุดท้าย เมื่อเราแบ่งจะได้ว่า 60 บวกด้วย 60 ตรงเนี้ยสามารถ ทำโดยวิธีการคูณก็ได้นะคะ คือ 2 นาทีเท่ากับ 2 คูณด้วย 60 ก็ได้ 120 วินาที และนำมาบวกกับที่เหลือคือ 30 วินาที เราก็จะได้คำตอบคือ 150 วินาทีนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะคะ หนุ่ยแข่งว่ายน้ำระยะทาง 200 เมตร ใช้เวลา 220 วินาที หนุ่ยใช้เวลาว่ายน้ำกี่นาทีกี่วินาที เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนจากวินาทีให้เป็นนาที เนื่องจากเขาถามว่าว่ายน้ำไปกี่นาทีกี่วินาที เราก็ต้องมาดูนะคะ 220 จะแบ่งเป็นช่วงๆ ช่วงละ 60 ได้กี่ช่วง ในที่นี้เราแบ่งได้ 3 ช่วง หมายความว่า 3 นาที และเหลืออยู่อีกกี่วินาที ปรากฏว่าเหลืออยู่ 40 วินาที เราก็นำมาตอบได้เลยค่ะ คือ 3 นาที 40 วินาทีนะคะ เป็นระยะเวลาของหนุ่ยที่ใช้ในการว่ายน้ำ ต่อไปเด็กๆมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยเวลาค่ะ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมง 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน 1 เดือนเท่ากับ 30 วัน หรือ 31 วัน อาจจะมีบางเดือนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ที่มี 28 วัน หรือ 29 วันนะคะ 4 ปีจะมี 29 วัน 1 ครั้ง และก็ 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน หรือ 1 ปีเท่ากับ 365 วัน หรือ 366 วัน เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับเวลานะคะ เด็กๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเวลาการบอกเป็นวินาที นาทีและชั่วโมงนะคะ รวมถึงความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา วันนี้ก็คุณครูก็สอนเนื้อหาครบหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ